ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาต่อกันในห้องครัวที่เรายังไม่ได้โชว์ให้ดูเมื่อวานก็มี มีพวกเครื่องปรุงเกลือพริกไทย น้ำส้มสายชู สเปรย์ oil น้ำมันมะพร้าว จากตู้นี้ก็จบไป แล้วก็มีพวกฝาปิดในไมโครเวฟ อุปกรณ์ทำคุกกี้ แล้วก็มีอุปกรณ์ cookie cutter ทั้งหลายใช้ในช่วงคริสต์มาสนะคะ แล้วก็อันนี้มาต่อเป็นตู้ต่อไปเป็นพวกผงทาโก้ใช้ในใส่ทาโก้ แล้วก็มีผงกระเทียม อบเชย วานิลา แล้วก็มีพวกเครื่องปรุงที่เรียงตามตัวอักษร A B C ก็มีพวก อย่างนี้ก็เรียงกันเลยเรียงตามตัวอักษร เพื่อให้หาของง่ายขึ้น ก็มีเครื่องเทศทั้งหลาย ก็ข้าว ก็มีแก้วน้ำแล้วตู้นี้ก็จะเป็นพวกเบเกอรี่ก็เป็นน้ำตาล แป้ง น้ำตาลไอซิ่ง แล้วชั้นต่อมาก็จะเป็น sprinkle ที่ใส่โรยหน้า โรยหน้าการตกแต่งคัพเค้กพวกอะไร แล้วก็ชั้นบนสุดจะเป็นแจกัน แล้วก็ตู้นี้ ตู้นี้จะแบบเลื่อนได้หน่อย หมุนได้ ก็เป็นตู้ที่ใส่กะละมังผสมอาหารบีเกอร์ทั้งหลายที่ใช้ในการทำอาหาร ถ้วยตวง โอ้ถ้วยตวงแล้วก็ชามผสมที่เป็น อันนั้นเป็นโลหะ อันนั้นก็อันอีกอันนึงก็จะเป็นถ้วยผสมที่เป็นแกะกระเบื้อง แล้วอันนี้ก็เป็นหม้อทำอาหารหม้อหม้อกระทะก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็เครื่องกรองน้ำ แล้วก็น้ำก๊อกแก้วกระเบื้องทั้งหลาย แก้วน้ำ แก้วกินข้าวแก้ว แก้ว แก้ว แล้วก็เป็นกระติก กระติกน้ำร้อน ชาม แล้วก็มีจานสำหรับเด็ก อันนี้จานสำหรับเด็กแล้วนี่ก็จานแต่ละไซส์ที่แยกกัน แล้วก็มีต่อที่มีดที่เคยเปิดให้ดูแล้ว ซิปล็อกอลูมิเนียมฟอยล์ คนไทยเรียกอลูมิเนียมเนาะ แต่ว่า American English เขาจะใช้คำว่าอลูมิเนียม แล้วก็มีพลาสติก wrap เขาเรียกกันว่า cling wrap parchment paper กระดาษไข แล้วก็ซิปล็อกนั่นแหละ ก็ถึงร้อนยำยำยำก็ที่กันร้อน แล้วก็ผ้าเช็ด แล้วก็แผ่นรองตอนอยู่ในครัว ที่ใช้รองตอนตากของแห้ง แล้วก็เอาจริงอันนี้มีเครื่องทำขนมปัง ปิ้ง แล้วก็มี Keurig ที่เป็นถ้วยที่ใส่กาแฟอย่างนี้ ใส่เข้าไปในอย่างนี้ แล้วก็กด แล้วก็กดน้ำ มันก็จะได้เป็นกาแฟหรือช็อกโกแลตโอวัลตินว่าไป มีตู้นี้ที่เก็บช้อนส้อมเป็นคนละไซส์เลย เป็นแบบฝรั่งคือแบบจะมีช้อนส้อมไซส์ปกติที่ใช้กินข้าว ไซส์เหมือนที่เราใช้กินข้าวกันกับไซส์ใหญ่ที่ใช้กินพวกสเต็กสเต็ก มันจะใหญ่กว่าไซส์ปกติอย่างนี้ มาดูไซส์ เห็นไหมมัน มันคนละไซส์กันส้อม ก็มีช้อนสำหรับเด็กที่มีหลานของคุณเจ้าของบ้านเขามา แล้วก็มีมีด ใช้หั่นสเต็ก ก็มีมีดอีกแบบเหมือนมีดสีเงินเหมือนกับช้อนส้อมก็มี แล้วก็มีช้อนที่ใหญ่กว่าใช้ตักน้ำซุป แล้วก็มีส้อมพลาสติก ช้อนพลาสติก แล้วก็ต่อไปด้วยเกะนี้ เป็นเกะอุปเก็บอุปกรณ์เป็นช้อนส้อมแบบเซตเก่าที่เขาไม่ใช้แล้ว แล้วก็มีพวกปากกาดินสอ ที่เปิดเครื่องลงรถหรือเปล่า ก็อะไรประมาณนี้ แล้วก็มีไฟฉาย แว่นกันแดด ผลไม้ด้วย หม้อหุงข้าว แล้วก็หม้อหุงข้าว ทาดา แล้วก็กล้วย แล้วก็โทรศัพท์บ้าน แล้วก็มีคำว่า friend แล้วก็ต่อกันที่อะโวคาโดหน่อย ตาดา แล้วก็มีของใต้ตู้พวกเครื่องปั่นผลไม้ เครื่องล้างผักสลัด พวก ก็มีชาม จานชาม ชามที่ใช้ไซส์ใหญ่กว่าปกติใส่น้ำซุป แล้วก็ชามใส่พวกนะสลัด แล้วก็ถาดใช้อบพาย แล้วก็มีอีกก็คือพวกโมที่ใช้พิมพ์เค้กแบบชิ้นใหญ่ๆเลย แล้วก็ตู้ต่อไป เป็นตู้ก็แบบใส่ผักโขมอบชีสถ้าจะทำหรือแบบอบอะไร แล้วก็มีหม้อ ก็ใส่ขนมปังอบได้ ก็มีตู้พวกนี้ เกะสุดท้ายที่ยังไม่ได้เปิดก็มีพวกอุปกรณ์ใช้ทำเบเกอรี่ ใช้ทำอาหารที่หั่นพิซซ่า ตะกร้อตีไข่ อันนี้พิเศษใช้หั่นชีสได้อะแบบชีสมา มีชีสเป็นก้อนๆ แล้วก็สไลด์สไลด์ แล้วมันก็จะออกมาเป็นแผ่นๆ แล้วก็มีนี่ที่นวดแป้ง rolling pin แล้วก็มีพวกแป้งหัวแปรงพู่กัน แล้วก็ที่หนีบ ก็ที่ตักเค้กที่ตักอะไรพวกนี้ ก็ปอกเปลือกผลไม้ อะไรพวกนี้กรรไกรกรรไกรที่ใช้ในครัว เป็นคนละแบบกับที่ใช้ตัดกระดาษ แล้วก็มีเครื่องตีไข่ ที่เป็นอีกเครื่องหนึ่งของ เขา มีตะกร้อตี ของ KitchenAid ใช่ KitchenAid แล้วก็ ของข้างล่างที่ใช้ baking แล้วก็มีตู้นี้เป็นเตาถ่านอบ แล้วก็มีถาดขนมปังพิมพ์ขนมปังอีกที่ใช้ได้ แล้วก็เป็นถ้วย ถาดถาดถาดนั่นแหละค่ะ ห้องครัว แล้วก็เตาอบ จะใช้หน่วยเป็นฟาเรนไฮต์ไม่ใช้เป็นเซลเซียส แล้วก็ นั่นแหละ แล้วก็ไมโครเวฟ แล้วก็ตู้เย็น ของซัมซุง ซึ่งไม่ได้มีอะไรกับการโฆษณาอืมนั่นแหละ แล้วก็ ตู้เย็น แล้วนี่ก็ช่องฟรีซ ของของของ โอเค แล้วก็ของในตู้นี้ด้วย ที่เคยเปิดให้ดูนะ อาหารแห้งทั้งหลาย ก็มีข้าว โอเค นี่คือห้องครัว